คุยกันใหม่อะไรอย่างนี้
OK，那个中国粉丝们，那个พี่เจ้า很感谢你们来听来参加他的คลับเฮาล์ 他也很动，有时候你听他不懂，但是你还坚持听着他说，所以那个下次如果有机会的话，他也希望你可以和他再谈话再交流，就是很
เปิดไมค์เพื่อน
สุด
感谢，
สุด
谢谢啊。
สุดยอด
เก่งมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมากจริงแล้วแบบดูแบบ inner เขาแบบดูแบบนะพี่จูนแบบพูดแบบ
ใช่จริงๆวันนี้เป็นวันที่พี่จ๊อบควรจะมี
ขอบคุณมากเลยครับ
sound ที่สุดแล้วนะ
ตายแล้วเรียกสิ
อยากฟังกันใช่ไหมที่อย่างเงี้ยเรียกร้อง
<laughs>
ที่ตอนมันไม่มีอย่าเรียกร้องพอตอนผมเปิดอะบอกให้เอาไปทิ้ง
จังหวะมันไม่ได้ไง
<laughs> ขอบคุณมากครับโหสุดยอดน่ารักมากเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังไว้วันอื่นเดี๋ยวแบบเราหา topic มาแชร์กันอีกหวังว่าวันนี้แบบคนที่แบบหาหนังดูไม่ได้น่าจะได้ choice ในการดูหนังไปเยอะนะครับแล้วก็ใครที่เคยดูแล้วแล้วยังแบบเก็บรายละเอียดได้หมดเงี้ยก็จะได้กลับไปดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคน Good night นะครับ
คุณ ไหนค่ะ
ขอบคุณ